เอาแล้ว
ถ่ายวิดีโอไหม
ใช่แล้ว
ลำใหญ่ครับ กำลัง ทำตัวยึดปีก ลำนี้เพิ่มพื้นที่ปีกครับจากเดิม 35 200 เดี๋ยวนี้เป็น 240 35 ครับ อัตราการร่อนจะเป็นยังไง โปรดติดตาม กำลัง มันไม่มีที่วางสูงๆครับ มันลำใหญ่ ท่านผู้ชม ลำใหญ่มาก จะใหญ่ไปไหนวะ เดี๋ยวยึดไว้ก่อนนะฮะ คงต้องอาศัยลูก รีเวียด
พ่อบ่เฮ็ดแผ่นปีกติ แผ่นหาง แผ่นปีกไว้ตรงนี้
ลำใหญ่จัดท่านผู้ชม ดูนี่เลย เดี๋ยวไปดู
โอ้โอ้ โอ้ ไฟ ไฟ ไฟ
เกือบแตกกับไฟ ยับไปอีก
แตกตุบเลยเหรอ
ฟิตเกินไปว่า ฟิตเหรอ นกตัวเมียสิ อันนี้ต้องเปลี่ยนโช้คใหม่แล้วนี่นิ่มเกิน เอ้า ว่าได้ตัวนี้ว่าตรง ว่ามันเฮ็ดตรง ว่ามันตรงแล้วว่าตรงวะ มันได้แต่กล้องเลย
ลำใหญ่มาก โอ้ย ใหญ่
ต้อง คิดจักหน่อย นี่รถสิพาล่มเลย รถสิพาล้ม
ถ่ายภาพมุมสูง บื้ย ปีกซะมายาวคักแท้ หน้าจอก็บ่เท่อแหมใหญ่กว่านี้ แล้วถ่ายยาก โอ๊ย
ข้างพี่ตุบาทเลย
มันก็ สปาร์ตาอีกอะ ตรงไป
ทุกขั้นตอน ต้องผ่านการวัด เร็วนะครับ ปีกเก่ายาว2 เมตรครับผม ทำการย้าย เดี๋ยวปีกตัวนี้จะใส่ลำลายพราง เปลี่ยน
ก็เตะสองลำเตะ มันสามลำเตะนี่
ลำเก่าอุบิเหตุแล้วลำเก่า
มันได้เข้าห้อง ICU ไว้แล้ว
หัวโมงโลกแล้ว หมดสิทธิ์เข้าห้อง ICU แล้ว
เขาโล่งเลยเหรอ
<laughs> หมดสิทธิ์เข้าห้อง ICU
โล่งเย็นนะ
เป็นซากไปแล้ว ไม่เหลือชิ้นดี
มันได้ มันได้เข้าโล่งวะ
หัวโมงโลกตามที่เห็นในคลิปครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน
คอหักตายแล้วมั้ง
นักบินดีดตัวออกบ่ได้
ตายถ้ำ
เรียบร้อยเลย
ดักแมวเลยเหรอ
<coughs> เดี๋ยวนี้เราก็จะทำการย้าย
พ่อคือบ่เห็นแนวนั่งเฮ็ดคนขึ้นไปนำ
เดี๋ยวสิเฮ็ดตุ๊กตาให้อีก
มีตุ๊กตาอยู่เด้สีชมพูมันอยากขึ้นไปเทิงนั้น แต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันขึ้นดีก่อนจั่งเฮ็ด ว่าถ้าใส่แล้วบินไปบินไปตุ๊กตาหลุดเข้าใบสิเฮ็ดจั่งใด
ลำใหม่ เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักมากเลย
หนักบ่พ่อ
โอ้ยับลูกเนี้ยกันว่ามันถือจะได้ลูกยับยับ
เอ๊ะ โอ้ย
ยับยับยับอีก
โอ้ยตายตายกู โอ้ยพ่อบ่เอาแล้วติ
จากว่ามันถือมันก็บ่ยับ
เอา
ยับไปอีกพี่
ทำไมหยับดูแท้
โอ้ยตากล้องแหม ไทยสเปซสปาไปโอ้ยตาย มาเสียดายความจำแท้เนาะบัดนี้